ไปคอมเมนต์เราแหละนะครับ เขาก็จะส่งมอบให้ปปช นะครับที่ปปชเนี่ย
ของรัฐ ทั้งนี้ได้รับความอนุเคราะห์จากอาจารย์พลสุวรรณไกรสอน
ปปชก็หน่วยงานตำรวจเนี่ยแหละงานตรวจสอบ นะครับดังนั้นเรื่องพวกนี้ ได้กันเยอะแล้วนะครับยาเสพ และกระเป๋าข้าวหลามเนาะจริงไม่ต้อง เราไม่เคยโดนตรวจสอบเรื่องของการ เอ่อ ก็ถือเป็นหน่วยที่มีความสำคัญผู้ที่ กองที่เกี่ยวข้องนะครับถ้าท่านไปประจำกองแต่ละกองนะครับ ท่านก็จะจำเป็นจะต้องเป็นผู้กองที่จะต้องให้คำปรึกษาเรื่องของพัสดุจัดซื้อจัดจ้าง ต้องควบคุมการใช้จ่ายงบประมาณ ที่จะต้องรู้เรื่องของการใช้จ่ายงบประมาณ เขาว่ากันจริงๆเลยนะครับถึงเรื่องที่ นำความรู้นะครับมาใช้ ก่อให้เกิดประโยชน์เทศมนตรี ท่านที่ปรึกษานะ
ไปหมดเนาะ เสียงมันสะท้อนเข้าไป
การก่อสร้างนะครับ การจัดทำรายงานการปฏิบัติงานของผู้รับจ้างตามหนังสือวห้าสองสาม
เกี่ยวข้องต่างๆแนวทางปฏิบัติตามกฎกระทรวงกำหนด
ยิ่งกว่าสตงเยอะมากสตงแค่แนะนำชี้แนะนู่นนี่